บี
ลงมาแก้แค้นทีมหลุดหน่อย
บาย ลงบ้าลงบ้า
ก็ หนึ่งนะ
จะแก้แค้นทีมเนี้ย ทีมน้องเขาปั้นอ่ะ
เอาทั้งสองทีมอ่ะ แก้แค้นแม่งให้หมด
อ้าวลืมมือหมู
สู้ไม่ได้ก็ไปเจอข้างล่าง
เฮ้ย
ผ่านผ่าน
นักเลงจังวะ
ผ่านผ่าน
อุ้ยโดนไปกบเลย เอกไปแล้ว สวยเสีย ส่งเหมือนที่ปิ๊กเลยเฮีย
เวลาลูกดีๆไม่จำหรอกจำแต่ลูกที่มันไม่ดี
ไอ้ลูกที่หลุดเดี่ยวไปแล้วเลไม่ลงอ่ะ
เออไม่ช่างเถอะ
<laughs> ก้าวที่ก้าวตั้งแต่จุดโทษอ่ะ คือแบบเดินไปแล้วก็ยืนแล้วก็ยิงใต้แป้นก็ได้นะไม่มีใครว่า
แล้ว ลูกที่ยิงลงไม่เห็นชมเลย
ก็พูดในสนามไงดีพี่ดีดีแต่ลูกไม่ดีเอามาด่านอกสนาม
โอ้โหเรียบร้อย
นัดไม่มานัดแล้วไม่มา นัดไม่มานัดไม่มา
ถ้าเราเจอทีมเราชนะเราต้องปิดทีม
ปิดฟ้าอย่างเดียว
ปิดแมน
ปิดแมนเลยไหมปิดแมนไหมตาหน้าปิดแมนเลยไหมเอาสนุกสนุก
ตอนหน้าปิดแมน
ครึ่งสนามพอนะ
เออหาหาพอ
หาพอหาพอ ถ้าถ้าเขาข้ามหลุดพี่ปล่อยนะ
เอ้า พูดกับเพื่อนดี
ก็ต้องก็ต้องแทนพี่ชาย นี่ spy ปะเนี่ย spy
สบายแล้ว
จะมาแอบฟัง
เดี๋ยวไปบอกพี่ผมฝั่งนู้นแม่งปิดแมนด้วย
บอลบอลเดี๋ยวพี่จะไปสองแมนในป้านเห็น
ผมขอได้ไหม
ลุมแม่งเลยแต่ว่าที
ผมจะวัดกับมันหลายรอบแล้วนะ
แล้วโทษเลยนะตัวปล่อย
ต้องเป็นปล่อย ไม่แต่น้องมันก็นี่อยู่มันก็มันก็อยากจะนี่อยู่มันอยากจะนี่กับผมอยู่ เพราะผมชอบเดินไปหามัน แมนกันไหมแมนกันไหม
สวย เออแต้ม
สองสองนะ เนี่ยโหจังหวะนี้นะกูจับแมงกู side step หายหมดนี่คุณมาซะด้วย
ชนะตาเดียวขี้โม้ชิบหาย
<laughs> เฮ้ย my friend ผมมาแล้ว
เขาเล่นอีกสนามหนึ่งเหรอ
สนามนึง
บอกเขาย่ออีกสนาม
Hello my friend
อันนั้นเป็น ปาร์ตี้เหรอ
เนี่ยเลแบบนี้เป็นไหม ถามเฉยๆถามเฉยๆชอบโดดใจแล้วลงไหม
ชอบโดดไก่
เมื่อก่อนอะลง
เดี๋ยวนี้
ไม่ลง ไอพี่เปิ้ลมาน่ะ เปิ้ลมาน่ะเปิ้ลสวัสดีครับ ไม่ลงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยหูมาตามนัด อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
กูได้แก้แค้นแน่ แล้วใครจับใครจับแม่ไอทีมไอทีม
ต่อไป
หนูมุก
เบอร์เจ็ดอ่ะ
ใช่เบอร์เบอร์เสื้อแดงเสื้อแดงประกาศจ่ายคนเดียว
อ๋อ
เสื้อแดง
แชมป์
ใช่ใช่ ประกาศจ่ายคนเดียว
ใคร
ตัวตัวนี้ตัวทำเกมตัวเดียวเลย
ใคร
ไอทีมไอทีม
เอาไอทีม
แล้วพี่เบอร์เราเบอร์เจ็ดอะฮะ
เบอร์เจ็ดนี่ตัวทำแต้ม
ไอเป็ดเรียกไอเป็ดใส่เสื้อเป็ดมาเรียกไอเป็ด
สองตัวสองตัว
เขาอยู่เป็นทีมเดียวกันเหรอไม่ใช่เขา เขาเป็น เป็น เป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยมุกมาใครวะน่ะ
เอาเรียบร้อย
ไอมุกเดินกับใครอะ
นี่ไง
อ๋อ ตกใจตกใจไม่ได้หึงหึง <laughs> ถ้าน้องไม่ต้องนุ่งค่อยมายุ่งกันใหม่ เฮ้ย
เนี่ยกูเคยแบ็คแล้วกูเป็นแบบนี้กูถึงไม่แบ็ค
ก็แบกไปดีก็ดีกว่าไปนั่งยืนโง่ๆ <laughs> โดนบล็อกก็เล่นใหม่ดี
ไอ้เหี้ยตัวกูเท่าหมา
มันก็ปกติแล้วถ้าตัวเท่าหมาแล้วโดนบล็อกอ่ะ
เกือบลง
จะเข้าไปเลใส่หน้าพี่เอกรอบ ดิก ไอ้ดิก
อยากเรียกแต่ไม่มีเสียง
ไอ้ดิก ดิกมาใครไว้มาโฟนเหรอ ตัดดิวิ่งตัดเออ
การเลี้ยงเป็น skill ของกระจายเลี้ยงเลย
อุ้ย ทุ่มเท เพื่อนทุ่มเททีมงานทุ่มทิ้ง <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย กล้องจับไว้กล้องจับไว้หมดแล้ว เฮ้ยอย่าทำตามพี่ปิ๊ก เมื่อกี้ไม่ศูนย์เมื่อกี้หนึ่งสองสาม
ถ้าเราเจอทีมชนะ
เราต้องเจอทีมชนะอยู่แล้วเราชนะ
ใครชนะต้องมาเจอเรา
ป้าบหลุด
เกม
เอาตั้งใจดีๆ
จะรู้แล้วว่าเราเจอทีมไหน
เดี๋ยวทีมไหนชนะมาเจอเรา
ไอ้เหี้ยเจอทีมเหรอ
เฮ้ยต้องแก้แค้นไง เฮ้ยนี่ นี่เลยเนี่ยการคู่หูปีกเนี่ย มึงอ่ะบอล
ผมกันได้
ไอทีมอ่ะ
พี่เอาไอทีมอีก
ทีมไม่น้องกัน
พี่เอาไอทีมอีกพี่ล้วงเก่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไร อ่ะพี่ตายทีมเองเดี๋ยวให้น้องกันเบอร์เจ็ด
ไม่ผมกันเบอร์
ไม่เป็นไรนะเล่นไปแล้วคนพุ่งน้องถึงเวลาจริงอ่ะ
ไม่ทำ
<laughs> แล้วแมน
หัวเบอร์เจ็ดเองหัวเบอร์เจ็ดเอง
แมนครึ่งสนามจริงไหมเนี่ย
จริงจริงจริง
กูปล่อยหลุดเลยอ่ะบอกเลย
กูด่าเลยอ่ะ
เสียงเซ็กซี่ แบงค์บอกมาดิใครถอนไม่ยอมปรึกษาเพื่อน
มึงไง
เฮ้ยพูดเหรอ เช้าไม่
สายสวย เป็นไร
ให้น้องได้เล่นให้น้องได้เล่น
เอ้ยโค้ด
ชุดเลย
อ้วนๆใหญ่ๆ
เอกน่าจะหมดแรงแล้วล่ะ โอ้ชุดชุดชุด
เนี่ยอย่างนั้นมันชอบเวลามันโดนใครปิดแมนมันชอบเห็นไหม ส่งอย่างนี้ยกนิ้วกลางให้เลยครับ อุ้ยระวังระวัง ชิงแป้น เช็ดทีมยิงชัวร์ชิบหายเลย พี่ยิงชัวร์ พี่ก็ยิงดีระยะกลางอ่ะดีกว่าเล ดีกว่าเข้าไปเลส้นตีนอ่ะเลสามแต้มอ่ะ
ดูพี่พี่เป๊กก็ยังแบ็คเลยเห็นเปล่า
หืม
จะสาธิตซะหน่อย
ท่าด้วยท่าด้วยโอ้โหไม่ท่าหน่อยอ่ะ ไม่กดคะแนนให้แล้วไงก็ชนะ ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษ